อ่าหมดแล้ว ข้าวที่คัดเป็นข้าวนะครับ นี่ข้าวปลูกที่คัดแล้วนะครับ อันนี้แยกที่หม้อลมแยกข้าวเบาอันนี้เป็นข้าวเบา ข้าวเม็ดไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นข้าวลีบข้าวลีบลมจะเป่าด้านหลัง เป็นข้าวลีบนะครับ อ้าวข้าวหมดละ กระโดดเข้าไปเลย อ้าวเทมา อ้าวเทให้พี่ดู อันนี้ที่บดแล้วก็จะเลี้ยงหมูได้
ไปยึดเลย
จะเป็นลำนี้นะ
เอาไปเลี้ยงหมู ใช่ค่ะข้าวคั่วแล้วก็ข้าวสาร
เป็นข้าวคัดนะครับตัวนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วยนะครับ นี่เป็นข้าวรวมข้าวครึ่งท่อนนะครับ นี่เป็นข้าวปลายเลย ข้าวปลายเลย คัดข้าวได้สามอย่างนะครับ ข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลาย นี่ลำออกมาจากตัวเครื่องเลยนะครับ เป็นลำหยาบนะครับ ไม่มีแกะเป็นบดเป็นลำหมดนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ อันนี้เป็นลำละเอียดที่บดแล้วรุ่นนี้มีหัวบดหนึ่งตัวนะครับ นี่บดแล้วเลี้ยงหมูได้เลย ได้หมดห้าอย่างนะครับ